ไอ้ปักเบิ่งดู นก นกอะไรวะ อือหือ ให้อาหารนก เฮ้ย นกอย่างสีขาวอะ
นกพิราบขาว มื้ออื่นมาให้กินเนี่ย
อยากกินปิ้งหมูอ่ะ มาเด้อ โอ้ my god ไปหมดแล้ว
บีก้อนนั่นแล้ว บีก้อนนั่นจะไป ไว้กินปิ้งหมูทุกคนเด้อ
มาเร็ว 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 มาเร็ว
ปิ้งหมูนี่ให้มันลูก กินจมมัน
โอ้โหย ตู
ให้มันค่ะ
ปลา
แต่มันก้มกินแหมัน
อะไร ว้าว
บ่ พยายามเป็นโรคของเจ้าหน้าที่ก็บ่อยากให้คนเอาให้เป็นโรคเป็นนั่นมาพวกมาเป็นนั้นคนเอาให้คน
หมดแล้ว
เพราะว่านั่นไป นั่นนี่ติดเชื้อโรคติดอย่างนะ มันลงเป็นที่นะ เขาจะบ่อยากให้เอาให้
พ่อลองจับใส่มือพ่อดู
ปั๊มไปไกลๆ อย่ามาใกล้คน
เขาจะเอาน่ะ เขาจะตัวหนึ่งน่ะ
บ้า
โอ้ ได้ยีดิน
มัน โอ้ ปั๊ม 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 ปั๊ม
ฮะ ปั๊ม เฮ้ย เฮ้ย มันอยากได้
ไปกินได้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ได้แล้ว
กระรอก
ไปกินหม่องใหม่นะคน เอามันมาเสร็จแล้ว มันเดี๋ยวมันเห็นกินของเนาะ ตามมาเจาะขาแล้ว
จิ้ว
ไปละ
ไปแล้วลูก ไปแล้ว แบตที่หมด
ไปเลย เอาขึ้นไปเลย
แบตที่หมด
โอ้ พุ่น
พอแล้ว พอแล้ว
ไป ไป